ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเซลโอนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยนะครับสำหรับด้านหลังผมนะครับที่ ผู้ชมกำลัง ชมอยู่นะครับ ก็เป็นรุ่น FRR แรงม้าสูงนะครับ ก็คือถ้าเป็นแรงม้าสูงในรุ่น ยูโรห้าครับก็จะเป็นรุ่น สองร้อยสาม แรงม้านะครับ ซึ่งความยาวของรถคันนี้นะครับ ก็จะยาวหกเมตรหกสิบนะครับ โดยประมาณนะครับ ลักษณะตู้ด้านหลังนะครับ สำหรับท่านใดที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับ เผื่อเห็นรถแล้วนะครับ ก็ตรงกับงานของตัวเองนะครับ หรือว่าตรงกับสินค้าของตัวเองที่ต้องการจะขนนะครับ ก็ ดูลักษณะของรถคันนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ สำหรับ คันนี้นะครับก็จะไป บริษัทนะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับผลิตแม่พิมพ์นะครับ ชิ้นส่วนแม่พิมพ์ ผลิตภัณฑ์พลาสติก และยางที่ใช้ใน อุตสาหกรรมนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะไปพวกพลาสติกพวกแม่พิมพ์นะครับ ที่เราที่จะ ไปขนนะครับ ก็ ดูของรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะตู้สิบบานแบบไม่มีเสากลางนะครับ ก็ทำสีขาวล้วนเลยนะครับ แล้วมี กาดกันมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ตาม กรมการขนส่งทางบกนะครับ ก็คือ จะตรงนี้ มาถึงยางหน้านะครับ ไม่เกินตรงตรงแก้มยางด้านหน้าตรงนี้ไม่เกินสามสิบเซนนะครับ แล้วก็ล้อหน้าเหมือนกันครับ ก็จะอยู่ห่างจาก จากกาดกันมอเตอร์ไซค์ไม่เกินสามสิบเซนนะครับ ก็ ถูกต้องตามกรมการขนส่งทางบกเลยนะครับ ก็ ดูไป รอบๆคันนะครับ สำหรับตรงนี้ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะ มีเป็น ไฟท้ายนะครับ เป็น แอล อี ดี กรอบไฟท้ายสแตนเลสนะครับ ก็ฝั่งละสี่ดวงนะครับ สองฝั่งก็เป็นเป็นแปดดวงนะครับ สำหรับพิเศษเข้ามานะครับ ก็คือ ไฟถอยนะครับ ไฟถอยตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ หนึ่งนะครับหนึ่งดวงมาดูตรงนี้ครับ ด้านข้างเดี๋ยวกล้องตามมาเลยครับ ตรงนี้หลังหลังล้อหลังหนึ่งดวงนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับ หลัง ล้อหน้า อีก หนึ่งดวงนะครับ ก็จะเป็น ฝั่งฝั่งนี้คือฝั่งซ้ายสี่ดวงตัวที่ฝั่งซ้ายสามดวง ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาอีกสามดวง เป็นทั้งหมดหกดวงนะครับอ่าเช่นเวลา กลางคืนนะครับ ก็จะทำให้ทัศนวิสัยในการมองชัดเจนนะครับ ชัดเจนคือให้แสงสว่างเต็มที่นะครับ ในการมองนะครับ ในการในการมองเห็นนะครับ นอกจากนี้คันนี้นะครับก็ จะ มีอ่านะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เวลาเราถอยหลังเราก็สามารถดู ดูที่กล้องตรงหน้ารถได้เลยนะครับ เราก็จะเห็น เห็นทัศนวิสัยในด้านด้านด้านท้ายนะครับ ก็ ป้องกันการเฉี่ยวชนนะครับ ทำให้เรามองเห็นด้านท้ายชัดเจนขึ้นนะครับคันนี้ก็มี กล้องท้ายให้ด้วยนะครับ